สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่น้องป้องปายจ้า มื้อนี้ก็ madam Finland บ้านนอกมาอีกแล้วจ้า วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำกับข้าวจ้า วันนี้ก็จะมาทำกับข้าวให้คุณสามีนะจ๊ะ ก็วันนี้คุณสามีเรียกร้องมาอยากกินอาหารตามใจเพิ่นนะจ้า ก็มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดให้เพิ่นนะคะ ก็จะเป็นอาหารอีหยังนี่ก็บ่ฮู้เลยจะจำชื่อบ่ได้นะจ๊ะ แต่จังได๋กลับมาเบิ่งกันนะจ๊ะว่าอาหารนี่มันจะเป็นหน้าตาจังไดเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามเข้ามารับชมนะจ๊ะ ก็จังไดก็เข้ามาแล้วทั้งน้องใหม่น้องเก่า พี่เก่าพี่ใหม่ ก็คือว่าขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะ ก็โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วเนาะ น้ำมันเฮาก็จะเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวจุ๊บก็จะพาเพื่อนๆไปเฮ็ดกันเลยนะจ๊ะ มา เดี๋ยวไปดูกันว่าเครื่องของเรามีอะไรบ้าง ง่ายๆค่ะ วันนี้เพื่อนๆเอาไปทำตามนี่อร่อยมากจริง นี่จ้า อันนี้เราก็จะมีเป็นอกไก่นะคะเพื่อนๆ อกไก่เราก็ใช้สามอกเนาะ นี่อกไก่มันใหญ่มากเลยนะจ๊ะ แล้วก็จะมีน้ำส้มนะคะ เราก็จะเป็นน้ำส้มน้ำแมนดาริน หรือว่าน้ำส้มเขียวหวานนะคะ ที่เราคั้นมาจากมือ หรือจะถ้าไม่คั้นนี่ก็แบบไปซื้อมาเป็นกล่องได้นะคะ อันนี้จะเป็น cooking cream นะคะ แล้วก็ cooking cream หรือว่าครีมนะคะเนาะ หรือจะเป็นกะทิมะพร้าวก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น chili chutney นะคะ จะเป็นพริกที่เราตำเอง สามารถกินได้เป็นปีนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ อันนี้ก็คือแอปริคอตนะคะ แอปริคอตแช่แข็งนะคะเนาะ เราก็จะปล่อยให้ละลายแป๊บหนึ่งก่อน แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นสับปะรดนี่เองจ้ะ เราจะใส่สับปะรดและแอปริคอตตัดความมันนะคะ ตัดความมันเขาจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวเราไปลงมือกันเลย ตอนนี้กระทะเราเนาะ ก็เริ่มที่จะเดือดแล้ว เราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปเลย นี่ก็เริ่มจะมืดแล้วนะคะเพื่อน ยังไงก็รีบๆกันทำกันเลยเนาะ เพราะว่ามันมืดเร็วมากเลย ไฟก็ไม่ค่อยสว่าง นี่เนื้อไก่เราก็จะตัดเป็นอะไรนะ ให้เครื่องมันเข้ากันเนาะ อันนี้ก็พูดก็ถูกเลยเพื่อนๆ บั้งจ้ะ เขาเอิ้นว่าบั้ง นี่จ้ะ แล้วเราก็จะนำไก่เรานะคะมาทอดนิดหน่อยก่อนเนาะ ความจริงเขาก็ใส่น้ำมันไม่เยอะหรอก แต่ว่าพอดีจุ๊บก็คือว่าอยากให้เขาออกสีเหลืองๆนะคะ ออกสีเหลืองๆงามๆ ก็เลยต้องเอามาทอดใส่น้ำมัน เราก็ทอดไม่นานนะคะ ข้างละประมาณสัก 5 นาทีก็พอนะคะเพื่อนๆ แล้วอันนี้เราก็คือเสร็จอันนี้แล้วเราก็เอาออกนะคะ แล้วเครื่องที่เราที่จะต้องตามมา ก็คือสิ่งนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ เกลือเราก็หมักไปในไก่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่นะคะ เราก็ทอดได้เหลืองประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วอีกข้างหนึ่งก็จะให้เหลืองเหลืองเท่ากันเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาใส่น้ำส้มกันนะคะ แล้วก็จะมาใส่ปรุงเครื่องกัน นี่ก็เป็นมันฝรั่งที่เราต้มไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว นี่ ต้มแล้วจ้ะ เดี๋ยวรินน้ำออกเนาะ นี่ก็เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานค่ะ แต่ไม่รู้จะมีวิธีตักยังไง จับมือเดียว โอเคจ้ะ นี่เราได้นี้มาแล้ว อันนี้จะจับได้ไหม ไม่ได้อีกแล้วเพื่อนๆ นิ่มเกิน มันอ่อน โอเคจ้ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่กระทะใบเดิมนะคะ ใส่น้ำส้มลงไป อันนี้เป็นน้ำส้มคั้นที่เราคั้นเองเลย ตั้งไฟแรงนะคะเพื่อน แล้วก็เอาไม้พายนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่แอปริคอตลงไปนะคะ นี่จ้ะ อันนี้ประมาณครึ่งกิโล ประมาณครึ่งกิโลนะจ๊ะ ใส่ลงไป ก็จะรอให้น้ำเดือดนิดนึงก่อน ให้เดือดนิดนึงก่อน เดี๋ยวเฮาก็สิมาใส่นั่นใส่นี่ใส่โน่นลงไป อันนี้ก็จะเป็นสับปะรดเนาะ สับปะรดที่เราแช่แข็งไว้ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยจ้ะ เพราะว่ามันจะออกน้ำออกรสชาตินะจ๊ะ ถ้าใครอยากใส่พริกนิดนึง พริกตำนิดนึงก็ใส่ลงไปได้นะจ๊ะ แล้วก็เราก็จะเอาไม้พายนะคะ คนให้เข้ากัน อันนี้ก็จะเป็นพริกที่เราตำเองนะคะ ที่เราผสมใส่พวกยี่หร่า พวกกระเทียม แล้วก็อะไรหลายอย่างเนาะ ก็อันนี้คือตำแล้วก็แช่ใส่ตู้เย็นกินไว้ได้นาน อันนี้เดี๋ยวจุกจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ คุณสามีชอบกินเผ็ด นี่ ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็จะมาคนนะคะ ดูสีสัน น่ากิน น่ารับประทานมากเลย นี่จ้ะ โอ๊ย เพิ่นบอกให้ตัดแอปริคอตเคิ่งหนึ่ง ลืมไป ลืมไป เจ้าก็บ่เป็นหยังดอก อ่ะ ซ่างมันเถาะ ลืมไป ตอนนี้ก็ไม่ต้องรอให้เดือดมากนะคะ เราก็จะมาใส่คุกกิ้งครีมประมาณ 200 ml นะคะ ใส่ลงไปเลยนี่จ้ะ รับรองว่ารสชาตินี้แซ่บอีหลีจ้าเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่ลองทำก็ลองทำดูนะคะ จะได้รู้ว่าจริงหรือหลอก หลอกหรือจริง แล้วก็คนนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะมาใส่เกลือลงเล็กน้อย ใส่เกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ จะเป็นพริกไทยดำพริกไทยขาวก็แล้วแต่เจ้าเลยจ้ะ ผู้ใดมักใส่พริกไทยหยังก็ใส่ลงไป หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่เนื้อไก่ลงไป ไปต้มเนื้อไก่ให้จนสุกนะคะเพื่อนๆ เนื้อไก่ที่เราแบบทอดไว้เนาะ ก็ไม่ได้ว่าสุกเต็มที่นะจ๊ะ นี่ก็ประมาณนี้เนาะ นี่จ้ะ รับรองว่ารสชาตินี่เข้มข้นนะมากมากเลย ใส่ลงไป ก็รอให้เดือด อุ้ยแม่ รอให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยพลิกเนาะ นี่จ้า อันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ประมาณอีก 5 นาทีก็เสร็จ เมื่อกี้ก็ลืมบอกเพื่อนๆ ก็ลืมให้เพื่อนๆได้ดูเนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ใส่แป้งมันประมาณ 1 ช้อนโต๊ะแป้งมันนะคะ หรือว่าแป้งข้าวโพดเนาะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ละลายกับน้ำเย็นเนาะค่ะ แล้วก็เอามาใส่ลงในกระทะ แล้วตอนนี้น้ำเขาก็จะเข้มข้นนะคะเพื่อนๆ โอเคจ้ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอะไรก็เริ่มจะสุกหมดแล้วแหละ พวกอะไรนะ สับปะรด แล้วก็อัปปริคอตนะคะ ก็เริ่มที่จะสุกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะปิดแก๊สได้แล้วเพื่อนๆ นี่จ้ะ แล้วก็เราก็จะโรยหน้าด้วยต้นหอมนะคะ ต้นหอมผักชีนะคะ หรือว่าใบผักอะไรที่เพื่อนๆชอบเนาะ เราก็จะมาโรย แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้แล้ว แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ ถ้ายังไงก็ฝากเพื่อนๆ วันนี้ไม่รู้ว่าพูดอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า